สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ เราจะมาทำ random ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกห้วงคำนึง ความรู้สึกโหยหาคุณนะคะ ของเขาคืออะไร ความรู้สึกของห้วงคำนึงอะห้วงคำนึงเขาแบบคำนึงถึงคุณคิดถึงคุณอะและโหยหาคุณอะคืออะไรบ้างอย่างไรบ้างนะ ห้วงคำนึงที่โหยหาคุณคือเขาอยาก action เขาอยากบุกอยากลุย อยากที่จะมาหาคุณนะ รอคอยแล้วก็ส่อง รอคอยเวลาที่จะได้ take action ส่องคุณหนักมากเรียนรู้อะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับคุณนะคะ อยากจะขอคืนดี อยากจะเปิดเผยความรู้สึก อยากจะมามอบความรักความสุขเสน่หาด้วยตัวเอง ความโหยหาของเขาอะเขาโหยหาแต่คุณจริงๆนะ เขารอคอยเพียงจะได้เจอคุณโหยหาเพียงคุณ แต่เขามาไม่ได้ เขาก็เลยได้แต่โหยหา เลยได้แต่คิดคำนึงถึงแต่คุณ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใด อยู่ในตำแหน่งสูงหรือทำงานอยู่หรืออยู่ในที่ใดก็แล้วแต่ ในจิตใจเขามีแต่คุณอยู่ในห้วงคำนึงของเขา แล้วก็โหยหาแต่เพียงคุณ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะภาระหน้าที่ มีการปิดกั้นกันนะ มีการต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าคุณกับเขาอะมีการติดต่อกันทางจิตวิญญาณ คุณติดต่อกันทางจิตวิญญาณ เขาโหยหาแต่เพียงคุณ เขาคำนึงถึงแต่คุณ ห้วงคำนึงของเขาอะ เขาคิดถึงแต่คุณโหยหาแต่เพียงคุณ แต่ก็ได้แต่เก็บไว้ <coughs> อยู่แต่ภายในใจเท่านั้นเองนะคะ มาดูฟังใจ ในห้วงคำนึงของเขานะคะ ในห้วงคำนึงของเขาอยู่ในฝั่งใจเนี่ย มีอะไรบ้างนะ ในห้วงคำนึงของเขาในฝั่งใจมีอะไรบ้าง โอ้ยหลับตาก็คิดถึงแต่หน้าคุณอะแต่ว่าก็ยังยิ้มได้ ยัง อยากวัดใจนะ อยากมาหาคุณนะ อยากวัดใจอยากมาหาคุณยังยิ้มได้นะ ในห้วงคำนึงถึงคุณน่ะ แล้วก็โหยหาแต่เพียงคุณหลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณ แต่ก็มีการสะกดจิตสะกดใจนะคะ อยากวัดใจ ฝันถึงคุณโลกแห่งความฝันในฝันถึงคุณ แล้วก็มีมโนถึงคุณ อยากที่จะมาหาคุณ แต่มัน มีประเด็น <laughs> มีประเด็นเขากำลังหาทางอยู่ เขากำลังหาทาง ที่จะเข้าหาคุณยังไงที่ ไม่ให้มันแบบเสียหายอ่ะ นะเนี่ยกำลังเดินทางเรื่องระหว่างทาง ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเลยจนรู้สึกแบบ ถูกบีบหัวใจกลายเป็นเลือดเลยนะ แบบมันทรมานอะทรมานมากๆ แล้วก็กำลังหาทางจะเข้าหาคุณแบบเนี้ยชาวนากับงูเห่าแบบไม่ให้เป็นพิษจะไม่ให้งูเห่าฉกศีรษะเนี่ย เออ นั่นแหละเขาจะหาทางอยู่เรื่องระหว่างทางที่จะ take action กับคุณนะคะ อันนี้ก็คือห้วงคำนึงหนึ่ง <laughs> ห้วงคำนึงที่เขาโหยหาแต่เพียงคุณนะคะด้วยไพ่ฝังใจ ทีนี้มาดูซิว่าเขาโหยหาที่อยากจะทำอะไรกับคุณอีกนะด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์เขาโหยหาที่อยากจะทำอะไรกับคุณ ด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์ เขาห้วงคำนึงของเขา การโหยหาคุณ ที่อยากจะทำอะไรกับคุณนะ ด้วยไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะเขาอยากทำอะไรกับคุณนะในห้วงคำนึงแล้วก็อยากโหยหา นะคะ look for fire เขาอยากอยู่กับคุณว้าวเขาอยากได้อยู่กับคุณ2 ต่อ 2แล้วก็ ความปรารถนาเรื่อง18บวกความปรารถนาในใจของเขาคิดถึงแต่คุณโหยหาแต่คุณ แต่เพียงผู้เดียวนะคะว้าวโหยหาความ แบบ ความสวยความหล่อของคุณนะโหยหาแต่เพียงคุณ แล้วก็อยากจะมีเรื่อง18บวกที่ซีเรียสจริงจังด้วยนะ อยากที่จะมีโมเมนต์ได้ดูแลคุณ อยากได้เอาใจคุณนะ ได้หลับนอนกับคุณ ว้าว ฟินเวอร์นะ อยากอยู่เงียบๆกับคุณ นะ แล้วก็พาคุณไปเที่ยว อู้ นะเขา เฝ้าแต่อธิษฐานกับพระจันทร์ กับดวงดาว เขามองดวงดาวตอนคืนเขานอนไม่หลับนะ ตอนคืนเนี่ยเขานอนไม่หลับเขาอยากอยู่กับคุณ2 ต่อ 2แล้วก็ ทำอะไรต่อมิอะไรกันนะ <laughs> แล้วก็ได้ดูแลคุณคือเขาไม่ได้คิดที่อยากที่จะ มีอะไรกันกับคุณเพียงแค่ผ่านๆนะเขาอยากมีอะไรกับคุณเนี่ยแบบซีเรียสจริงจังเลย ได้ดูแลคุณได้พาคุณไปเที่ยวได้อยู่กับคุณทั้งคืนทั้งวันได้หลับนอนอยู่กับคุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณกัน2 ต่อ 2นั่นเองนะคะ ความโหยหา คนึง ถึงคุณ ในค่ำคืนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณคะด้วยไพ่ เขาโหยหาแต่เพียงคุณแล้วแต่มันมาไม่ได้อย่างว่าแหละนะ เลยหลายเหตุปัจจัย ทีเนี้ยเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกคุณว่าอะไร I am starting to understand our conversation connection ก็คือเขาอะก็มีความเข้าใจ ตั้งแต่ที่เงียบกันไปอะเขามีความเข้าใจว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันเป็นแบบนี้ I wish I could share my good news with you. เขาอยากที่จะแชร์เรื่องราวดีๆ หรือเรื่องราวใหม่ๆกับคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณนั่นเอง I love you unconditionally. เขารักคุณโดยปราศจากเงื่อนไข I remember every detail of that day. เขาจดจำคุณได้ในทุกๆวัน เขาจดจำคุณทุกสิ่งทุกอย่างได้ I want to tell you how I feel. แล้วเขาก็อยากจะบอกรักคุณอย่างที่แม่หมอทายมาข้างต้นน่ะนะคะ เขาอยากบอกรักคุณแล้วก็อยากจะทำอะไรต่อมิอะไรกับคุณ You and I were too young ตอนนั้นน่ะก็คือมันอย่างว่าแหละนะ ตอนที่ก่อนที่จะจากกันไปน่ะ ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ตอนนี้รู้แล้วว่า I want you เขาต้องการคุณมากๆ I want to be more than friend เขาไม่ได้อยากต้องการเป็นแค่เพื่อน เขาอยากเป็นอย่างอื่น อยากเป็นสามีภรรยาคุณ I know that I crossed the line with you นะ ก็ประมาณว่า แต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้า เขาก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรในตอนนี้ โอ้ นั่นแหละ เขายังไม่กล้านะจ๊ะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าจะบอกถึงความสัมพันธ์นี้ว่าอย่างไร Romance Angel นะ จะบอกถึงความสัมพันธ์นี้ว่าอย่างไรจ้าว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนแบบไหนอย่างไรนะ Romance Angel Romance Angel <laughs> อู้ ฮันนีมูน อู้ Pay attention to the red flag, to the red flag. Stay optimistic about your love life. คือคล้ายๆกับว่า รอดูสัญญาณ นะ คุณรอดูสัญญาณจากเขาได้เลย และเขาก็กำลังจะรอดูสัญญาณจากคุณว่า จะได้ไปเที่ยวกันไหม จะได้เจอกันไหม เขาอยากไปฮันนีมูนกับคุณหมายถึงไปเที่ยวก่อนก็ได้ไปไหนก่อนก็ได้ คืออยากใช้ชีวิตกับคุณแล้วอยากไปไหนด้วยกันกับคุณ เขาก็จะรอทรายรอสารบางอย่าง คุณก็รอสัญญาณจากเขานะ แล้วก็ขอให้คุณกับเขาเชื่อมั่นแห่งรัก เขาก็เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้เหมือนกันนะคะ ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ว้าว romantic feeling Children ฮะ มี children ด้วยเหรอ โอ้ trust นะ ก็คือขอให้คุณไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะคุณจะให้ลูกน้อง เขาอาจจะให้ลูกน้องเขาเป็นตัวสื่อ หรือว่าคุณอาจจะให้ลูกน้องคุณ หรือจะลูกๆหลานๆหรือว่าจะเป็นเด็กๆในใต้อานัตของคุณหรือของเขาอะนะคะ หรือว่าอ่ะคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ในเชิงแบบ มีลูก หรือมีหลานอะไรเงี้ยนะ ที่เชื่อมความสัมพันธ์กับคุณได้ไปเที่ยวได้ไปมีอะไรที่มันโรแมนติก คุณน่าจะรอสัญญาณจากลูกหลานอะเด็ก children น่าจะรอสัญญาณจาก children children อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้เป็นลูกน้อง เป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็ได้ หรือเป็น เด็กๆอะไรก็ได้นะคะ ขอให้คุณไว้วางใจและมีความเชื่อนะ เชื่อแห่งศรัทธาแล้วก็คอยดูสารหรือทรายจาก children ก็คือ เด็ก นะ คุณจะได้ไปฮันนีมูนจนแบบ มีแบบ romantic feeling กันเลยทีเดียวนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในค่ำคืนนี้แม่หมอ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ถ้าจะกด Super Thanks ด้วยก็ยิ่งเป็นการดีใหญ่เลย <laughs> นะคะค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีซีซี